ใครเดาได้บ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วเป็น challenge ที่แสนอร่อย และนี่คือหลักฐาน ไอศครีมซูซี่หยิบมาทานสิ เบลล่าเธอก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะเคสไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้น่าเสียดายจัง ขอโทษนะเคสเธอโชคไม่ดี แต่ไม่เป็นไร ในรอบนี้ เธอจะต้องส่งกำลังใจให้เพื่อนๆของเธอ พวกเขาเริ่มกินกันแล้ว ก่อนอื่นคือรอบคุกกี้กรุบกรอบ จากนั้นจะเป็นรอบไอศครีม เคล็ดลับคือต้องกินให้หมดเรียบ และซูซี่ก็คิดหาวิธีใหม่ที่ไม่ธรรมดาในการกินเช่นกัน ทำได้ดีมากซูซี่ เธอได้ A บวกไปเลย ดูเหมือนว่าเธอตัดสินใจที่กินไอศกรีมทั้งหมดในคราวเดียวกัน แปลกดี อยากกินแทนเลยแบบนี้ โอเคเบลล่าทานี้ตาเธอแล้ว เบลล่าตัดสินใจที่เริ่มด้วยคุกกี้เช่นกัน ว้าว กรุบกรอบที่สุด ต่อไปเธอคงจะต้องใช้ช้อน แต่เธอตัดสินใจใช้มันแตกต่างออกไป เหมือนกับแท่งไม้ที่ใช้กับแท่งไอติมเลย เคยเห็นแท่งไอติมที่ใหญ่กว่านั้นไหมล่ะ ฉันไม่เคยเห็นเลย แต่แบบนี้ทำให้การกินไอศครีมมันสะดวกกว่าเยอะเลย สามารถกัดหรือว่ากินมันก็ได้รสชาติไม่เปลี่ยน เดี๋ยวนะเธอจะไม่แชร์เพื่อนๆเลยเหรอ เธอไม่กลัวหนาวหน่อยเหรอเนี่ย ดูเหมือนจะไม่แฮะ นั่นเสียงอะไรน่ะ สาวๆระวัง บางอย่างกำลังตกลงมา เดี๋ยวก่อนนะ ไอศครีมชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เห็นไหมเคสอดทนหน่อย อดทน เธอก็จะได้ไอศครีมแล้ว และตอนนี้เธอจะไม่ปล่อยไปแน่ๆ ลุยเลย และเธอมีช้อนที่ขนาดพอดีด้วย มันใส่ไอศครีมและคุกกี้ได้เลย ว้าว ทำไมเราไม่กินอันนี้เป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นเลยล่ะ ไอศครีมมันมีเยอะมากๆ เคทต้องยอมที่จะแบ่งให้มันแน่ๆ อะไรนะ ไม่ยอมเหรอ แต่ต้องกินแบบระวังหน่อยนะ เพื่อไม่ให้กลายเป็นน้ำแข็ง เธอคิดมาดีแล้ว แต่งตัวอุ่นมาเพื่อให้หนาว และตอนนี้เธอสามารถเล่นปลาหิมะได้แล้ว เพื่อนเธอก็อยากเล่นด้วย ไอ้เคทนั่นมันไม่ยุติธรรมเลย เบลล่ามองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่ได้เกมก็ไม่เว้นกันเลยนะ การกินไอศครีมนั้นสนุกกว่ามาก ทำได้ดีมากเคท แล้วไงต่อ ต้นกระบองเพชรเหรอ มีเข็มด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าสาวๆจะกินมันได้หรือเปล่านะ แต่ฉันคงจะไม่เสี่ยง โอ้ยเคทจิ้มจมูกไปหมดแล้ว เจ็บไหมล่ะ บอกหน่อยเจ็บใช่ไหม ถ้าฉันเป็นพวกผู้หญิงฉันก็คงจะทิ้งต้นกระบองเพชรไปแต่เงียบๆไว้นะอย่าบอกใครล่ะ เบลล่าน่าสงสารที่สุดเธอมีต้นที่ใหญ่มากและก็ไม่มีทางเลือกด้วยเธอต้องกินมัน เธอคงจะต้องคิดหาวิธีที่จะกิน แค่เป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีที่สุดเธอตัดสินใจที่ถอดหนามมันออกมา แล้วเริ่มกิน น่าสนใจมากๆดูเหมือนว่าเธอจะจัดการได้ แค่อย่าให้หนามมันกระจัดกระจายไปหมดอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ขอโทษนะลิลลี่เธอไม่ได้ตั้งใจ ฉันหวังว่าเธอจะได้เรียนรู้จากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ นั่นแหละหายแล้ว หวังว่าจมูกของเธอจะหายไปเร็วๆนี้ และเคสก็เหลือหนามเพียงแค่นิดเดียว ดังนั้นเราจะได้เห็นการกินกระบองเพชรที่สุดโหด กลิ่นก็ไม่ค่อยได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่รสชาติอาจจะเยี่ยมก็ได้ เคสเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆและที่บอกนะว่ามันขมอะ เราหวังว่าจะมีเนื้อชุ่มฉ่ำอยู่ข้างในหนามแหลมๆนี้นะ โอ้หวังลมๆแรงๆไปเลย ดูเหมือนว่าการทดสอบของเคสจะทำให้ลิลลี่ไม่อยากกินแล้ว แต่เธอไม่มีทางเลือก challenge ก็คือ challenge และลิลลี่ก็ลงมือทำอย่างกล้าหาญ ว้าวฉันไม่รู้มาก่อนแล้วว่าเธอคือช่างทำผม ทุกคนต้องเริ่มจากที่ไหนสักแห่งใช่ไหมล่ะ การตัดแต่งกระบองเพชรก็น่าติดตามจริงๆ ถ้าเธอตัดแต่งกระบองเพชรได้ก็ไม่มีอะไรทำให้เธอกลัวแล้ว คุณลูกค้าขานั่งนิ่งๆอย่าขยับตัวเดี๋ยวฉันจะตัดทรงผมเก๋ๆให้ โอ้ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าทรงผมสั้นนั้นเป็นเทรนด์ตอนนี้อยู่ นั่นแหละเป็นไงล่ะ และลิลลี่ก็ลงมือทำอีกแล้ว สิ่งที่เพื่อนของเธอนั้นทำไม่ได้ บางทีกระบองเพชรของเธออาจจะรสชาติไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะ เป็นไงล่ะขมสุดๆเลย บางทีเธอก็ควรที่จะเป็นนักบาสนะอย่างนี้ขว้างได้แม่นมาก บางทีเธอก็ควรที่จะไปเป็นนักบาสนะ สุดยอดมากเลยลิลลี่ เอาล่ะตอนนี้เธอทำภารกิจสำเร็จแล้วถึงคราวของเบลล่า เธอมีต้นกระบองเพชรที่ใหญ่ที่สุดมันคงจะยากมากๆหนามากมาย
Oh yeah.
แต่เบลล่าไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆคบเพลิงแก๊สคือสิ่งที่เธอต้องการเตรียมตัวให้พร้อม นั่นแหละทีนี้กำลังร้อนแล้วอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามกระบองเพชรอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้ หนามทั้งหมดถูกเผาไปแล้วและกระบองเพชรก็เหมือนแตงโมซะงั้นเลย ถ้าหากมันเป็นชิ้นๆได้ก็คงดีสิแต่มันไม่มีมีดเธอคงจะต้องกัดมันทั้งอันเลย อย่างไรก็ตามหลังจากจุดไฟ รสชาติขมของกระบองเพชรก็เปลี่ยนไปเป็นรสไหม้ แบบเบลล่าก็ไม่ได้กังวลเลย เธอตั้งใจที่เอาชนะและ challenge นี้ เธอเธอก็ทำได้ดีมากแม้แต่ต้นกระบองเพชรก็ดูไม่เลวร้ายอีกต่อไป แต่ดู จากข้างๆแล้วมันดูแย่มากๆเลย แต่เธอก็ทำภารกิจได้สมบูรณ์แบบ เธอสมควรได้รับความพักผ่อน โอ้ให้เธอพักเธอ เบลล่าตื่นมาแล้วรู้สึกเบื่อทันที เดี๋ยวนะ challenge ใหม่กำลังมาถึงแล้วเห็นไหม บอกแล้วไง มีหมีกับหมีแบร์อยู่ด้วยบางอันตัวเล็กมาก บางตัวก็ใหญ่กว่า บางตัวนั้นตัวใหญ่มาก คราวนี้เคได้ตัวที่ใหญ่ที่สุด เยลลี่เป็นภูเขาเลย เบลล่าดีใจกับเพื่อนด้วยนะไม่เป็นไรหรอกที่เธอไม่ได้โชคดีขนาดนั้นมันเป็นเรื่องปกติอย่าอารมณ์เสียเลยเธอทำได้ดีมาก อย่างเช่นเธอก็สามารถทำให้หมีกัมมี่แบร์ใหญ่ขึ้นและเธอก็เริ่มทำให้มันอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวนั่นสิแพนเค้กหน้าตาตลกตลก และมันคงอร่อยเหมือนเดิมใช่แล้วเคท เธอจะรู้ในไม่ช้าว่าถ้าเธอลอกมันออกมาจากโต๊ะได้มันคงแต่มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวแล้วก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเอ้า เป็นปัญหานิดนึงแล้ว เจ๋งมากตอนนี้เธอมีแว่นสีชมพูแล้ว และเบลล่ามองผ่านแว่นสีน้ำเงินก็ไม่เลวเหมือนกันนะเธอยังค้นพบสูตรทำแผ่นผลไม้แบนๆจากเยลลี่อีกด้วยอร่อยจังไม่ได้ฉันก็คงไม่รังเกียจที่จะลองไม่แปลกใจเลยที่เบลล่าพยายามขนาดนั้นฉันคงจะต้องลองทำอะไรแบบนี้บ้างแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าซูซี่กับเบลล่าจะจัดการกับมิแบงเธอยังไง เอาล่ะซูซี่เริ่มเลยรออะไรอยู่ล่ะ หรือเธอจะอยู่กับกัมมี่แบร์ไปอีกนานๆหรอไม่มีปัญหาแต่เราไม่รอนะ ดังนั้นรีบหน่อยว้าวนั่นแหละที่ฉันบอกว่าเป็นการกินแก้มตุย มีกระจกไหมเอามาให้เธอหน่อย เธอคงจะจำตัวเองไม่ได้หรอก ดูสิ ตอนนี้เธอดูเหมือนหน่วยแฮมสเตอร์ยักษ์เลย แต่ไม่เป็นไรหรอกสิ่งสำคัญคือทำภารกิจให้สำเร็จและซูซี่ก็ทำได้ดีมากๆมาดูกันว่าเคสจะจัดการกับมันยังไง เธอมีหมีที่ตัวใหญ่ที่สุดตัวยักษ์เลยก็ว่าได้ แต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้กลัวมันเลยนะมันก็ทำให้เธอมีความสุขซะอีกแน่นอนฉันก็ดีใจเหมือนกัน อะไรเนี่ยนี่คือรางวัลของความกล้าข้างในหมีมีเซอร์ไพรส์ด้วย ขนมหวานเด็กมากมาย และเคทก็ไม่อยากจะแบ่งใครแน่นอน เอ๊ะเธอจะป่วยไหมนะ เฮ้ยเค้กระวังนะ ไม่ว่าเธอจะชอบหรือไม่เธอจะต้องเล่นด้วย เธอเป็นคนเดียวแล้วเพื่อนของเธอก็มีสองคนดังนั้นจัดการกับมันซะ ในขณะที่เธอกำลังกระพริบตาซูซี่ชนะลูกอมสีเขียวไปแล้ว และเธอก็ทำได้แค่เฝ้าดูลูกอมสีเขียวที่หายไป เบลล่าเข้ามาแล้วก็หยิบลูกอมสีแดงไปหมดเลย เอาละเคสตาถึงเธอแล้ว สีเหลืองเหรอ ไม่เลวเลย รีบคว้ามันมาซะเธอได้ลูกอมมันเม็ดเยอะๆมีกี่เม็ดน่ะ เดี๋ยวนะแค่เม็ดเดียวเหรอ เป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้เสียดายที่เธอไม่มีโอกาสเลี่ยงเกมนี้ แต่อย่างน้อยหมีกับมิแบร์ก็ยังอยู่กับเธอ โอเคถึงตาใครล่ะ ของซูซี่เหรอ หมุนเลย โอ้ยเธอได้เป็นสีน้ำเงินนั่นหมายความว่า ขอโทษนะเคท ดูเหมือนว่าจะพูดจาไม่ออกจากความบ้าบิ่นของเธอเลย เธอคงจะต้องช่วยกันในสถานการณ์นี้แล้ว แต่เธอก็ไม่ได้กลัวมันอยู่แล้ว เธอก็หยิบมันมาแล้วก็กินมันให้หมดเลย ข้างหน้าดูได้นะว่านั่งข้างใครอยู่นะเมื่อพูดถึงเรื่องขนมแล้วทุกคนต่างต้องการมันเอาล่ะเคทไม่ต้องกังวลชิ้นที่เหลือมากพอสำหรับเธอแล้ว สวัสดีทุกคนพร้อมที่จะคว้ารางวัลสุดเจ๋งหรือยัง เจ๋งจนจะต้องเก็บไว้ในกล่องที่ปลอดภัยเลย ใครเดาได้มั้งว่าข้างในมีอะไร นั่นแหละ iPhone ใครวาดรูปที่สวยที่สุดในรอบแรกจะได้ iPhone รุ่นใหม่และไม่ใช่ iPhone ธรรมดานะเป็น iPhone สีทอง แล้วคุ้มไหมล่ะที่จะต่อสู้สำหรับรางวัลนี้ แน่นอนสิ ฉันเห็นหน้าสาวๆแล้ว ดวงตาของพวกเธอเป็นไปด้วยประกายไฟและตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่ง่ายเธอแค่ต้องวาด นั่นแหละเริ่มเลย ลูซี่ฉันเข้าใจนะว่าเธออยากได้มากแต่ฉันกลัวว่าสี่เหลี่ยมสีดำนั้นจะไม่ช่วยให้เธอได้มานะ นั่นมันเป็นการลอกเลียนแบบชัดๆเจสันเป็นศิลปินตั้งแต่เกิดตัดสินจากสีของเธอแล้ว เราก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นถึงใจ ว้าวนี่คือภาพสามมิติของสำหรับเธอ คุณน่าเสียดาย ทุกคนวาดรูปได้ดีมาก ส่วนของฉันนั้นไม่ออกหมดเลยแต่ ฉันควรจะทำยังไงล่ะเนี่ย มีทางเดียวเท่านั้น หากภาพของเธอนั้นไม่สามารถเป็นภาพที่ดีที่สุดได้ฉันขอให้เป็นภาพที่แย่ที่สุดละกัน เพื่อจุดประสงค์นี้ฉันต้องทำลายภาพของคนอื่นทั้งหมด มาทำลายกันได้เลย แต่ลูซี่นั้นไม่สามารถถูกหลอกได้ง่ายๆ เธอคาดหวังสิ่งนี้ไปแล้วดังนั้นเธอจึงเตรียมสิ่งของมา ระวังมือของเธอนะซินดี้ โอ้ยฉันนึกไม่ออกเลยว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน การตอบสนองที่ไม่สมส่วนเธอแค่ต้องการที่ทำลายภาพของเธอซูซี่ ซูซี่เธอควรที่จะอดทนมากกว่านี้นะโอ้ฉันกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยซินดี้ได้สิ่งที่เธอต่อสู้มาแล้ว ไม่ต้องห่วงซินดี้เธอยังมีโอกาสที่จะชนะอย่างยุติธรรมอยู่หากเธอพยายามไว้ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไอโฟนสีทองกับ glitter สีทอง อย่าลืมที่จะใช้มันนะ เป็นบ้ามากที่ไม่มีใครคิดแบบนี้ เอาล่ะซินดี้ลุยเลยเพื่อชัยชนะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายที่เห็นเอาเธอจัดการมันได้แล้ว ฉันเคยได้ยินว่าที่ไหนสักแห่งในสมัยโบราณพวกเขาใช้ผงสีทอง ซินดี้ก็คงจะตัดสินใจใช้ภูมิปัญญาของคนโบราณ ไอโฟนสีทองสำหรับซินดี้สีทองเหรอ
Oh.
โอเคหมดเวลาแล้วได้เวลาห่อของขวัญและนำเสนอผลงาน ซินดี้ glitter หายไปไหนหมดถ้าไม่มี glitter ไอโฟนสีน้ำเงินของเธอก็ไม่เหมือนเดิมต่อไป ขอโทษนะเดี๋ยวเธอพลาดเป้าไป เจสนั้นใช้แนวทางที่แปลกได้อย่างเห็นชัด แต่อย่างที่พวกเขาบอกกันก่อนจะแก้ไขปัญหาคุณต้องแน่ใจก่อนว่าเงื่อนไขของปัญหาคืออะไรเธอวาดตู้เซฟ และเธอก็ได้วันซึ่งเปล่ามันด้วย แล้วลูซี่ว่าอะไรไปล่ะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมสีดำและตอนนี้มันเป็นผลงานชิ้นเอกจริงๆภาพสีไอโฟนสีทองจากมุมขวาด้านหน้าเธอสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้อย่างแน่นอนลูซี่ ฉันเข้าใจความตื่นเต้นของเธอนะ สุดยอดเลยฉันก็คงอยากจะได้มันเหมือนกัน แม้แต่ว่าฉันจะไม่แนะนำให้ปล่อย iPhone ก็ตามเธออาจจะทำมันหายไปได้ง่ายๆท่ามกลางคนรอบแบบนี้ แล้วดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะกันแฮะ
Oh no!
เอาตู้เซฟถูกล็อกแล้วมีใครรู้รหัสไหม ลูซี่จะรู้ได้ไงล่ะ นั่นแหละมันไม่ได้อย่าทำกันแบบนี้นะเพื่อน โอเคลูซี่ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้วหรือยัง เธอคงเดาไม่ออกหรอกว่าเราเตรียมรางวัลอะไรมาให้พวกเธอ กรองมา คุณจะได้คอนโซล Nintendo รุ่นใหม่ล่าสุด เจ๋งปะล่ะดีไหมล่ะชอบไหม ใช่ฉันรู้แล้วอย่างที่พวกเธอเห็น รางวัลของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ด้วย คอนโซลนั้นมีเกมดีๆมากมายตัวอย่างเช่นเซลดาอย่างไรก็ตามฉันต้องลองดูแล้ว เวลากำลังผ่านไปทุกคนต้องเริ่มทำงาน เริ่มวาดกันได้เลยฉันจะเล่นโอ้จริงๆฉันหมายถึงตรวจสอบคุณภาพของรางวัลนะ สาวๆมีแรงจูงใจในการสร้างผลงานชิ้นเอก แต่อย่าลืมว่าเธอต้องสร้างผลงานชิ้นเอกของเธอไม่ใช่เดือแอบดูกัน ว้าวซินดี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เหลือเชื่อ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับลูซี่ ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันจะน้อยลงไปคนหนึ่งโอกาสของคนอื่นๆก็เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ทุกคนยังคิดที่จะกำจัดผู้เข้าแข่งขันกันแล้วถ้ามีเพียงแค่ภาพเดียวชัยชนะนั่นก็การันตี เจสเข้าใจทันทีและเป่าช็อกใส่หน้าซินดี้ ผลก็คือทุกสิ่งที่ซินดี้วาดมานั้นพังไปหมด และเวลาก็ผ่านไปฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำทันหรือเปล่า เออลูซี่ตื่นแล้วและพร้อมที่จะกลับเข้าสู่การต่อสู้ กำลังร้อนและอูกันเลย หมดเวลาแล้วถึงเวลาที่จะนำเสนอผลงานของเธอต่อเจ้าภาพที่เข้มงวด แต่เขาคงไม่อยากจะทำอะไรตอนนี้เขาหมกมุ่นกันไป สาวๆถ้าฉันเป็นเธอฉันจะใช้ประโยชน์จากเวลาพิเศษนี้นะ แต่พวกเขาตัดสินใจที่เล่นอย่างยุติธรรมและยึดมั่นตามกฎ เอาล่ะการที่มีช็อกกระแทกบนหน้าก็ทำให้ใครตื่นกันหมดแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตรวจแล้วแสดงมา ลูซี่ขอโทษนะแต่ความยุ่งเหยิงนั้นไม่มีทางชนะหรอกต่อไป ซินดี้พร้อมสร้างสรรค์บางอย่างในสไตล์ของเธอ Expressionism แต่กลับกลายเป็นว่า Scrabble Scrabble มากกว่า เออฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเธอลืมวิธีการวาดรูปไปหมดแล้วเหรอ โอ้เจส ของเธอนั้นดูเจ๋งมากคอนโซลดูเหมือนจริงจริงๆรางวัลตกไปเป็นของเธอ ฉันคงไม่คิดว่าจะมีใครโต้แย้งได้ ขอให้สนุกกับการเล่น เฮ้ยเธอกำลังจะไปไหนเนี่ย หันหลังกลับมาอีกแล้วโอ้ไม่ใช่อย่างนี้มองทางด้วย เออเดี๋ยวดูเหมือนใครบางคนกำลังจะหลงแล้วเรื่องกันไป เจสล้มลงแต่ก็ไม่ยอมแพ้และยังคงเล่นต่อไป ว้าวใครจะคิดล่ะ แต่เหมือนเจสจะติดวิดีโอเกม รางวัลต่อไปจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเช่นกันไมโครโฟนสีทองสวยงามและดัง แอนนี่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถทำอะไรได้บ้างด้วยสมบัติล้ำค่านี้ ลูซี่เธอเห็นไหมว่ามันดังแค่ไหน มันสามารถทำให้เสียงใครก็ได้โดดเด่นขึ้นมา แล้วใครอยากจะเป็นดารามั้งล่ะบราโวแอนดี้เอาอีก และไมโครโฟนนั้นยอดเยี่ยมนี้จะมอบให้กับผู้ที่วาดได้ดีที่สุดไปกันเลย ดูเหมือนว่า ลูซี่ต้องการที่จะเซอร์ไพรส์พวกเรา ดูสิ เธอใช้สองมือในการวาดรูป ว้าวด้วยความเร็วขนาดนั้นน่าทึ่งมาก เอ้ยสาวๆอย่าตกเป็นรองเลย แต่จำไว้ด้วยว่าความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างแอนดี้กำลังจะประเมินคุณภาพเช่นกัน และถ้าคุณภาพไม่ได้ เธอสามารถทำลายภาพวาดของเพื่อนเธอได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเจสจะต้องการที่จะเล่นสกปรกสิ่งนี้แต่คราวนี้กับลูซี่ เธอคว้าปากกาเมจิกมาเพิ่มหายใจลึกๆแล้ว ลูซี่หลบไป เจสพร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดแต่ลูซี่ไม่ยอมเช่นกัน เธอใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจและ เฮ้ยเจสดูนั่นสิ เอ้ยระวังนะ และภาพวาดของเจสก็ถูกทำลาย ว้าวปรากฏว่าลูซี่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นปรมาจารย์ในการพับกระดาษด้วย น่าเสียดายเจสแต่ใครล่ะที่ต้องโทษใครเป็นคนเริ่มก่อน เพราะในขณะที่เพื่อนของเธอกำลังกวนกันอยู่เซนดี้นั้นไม่เสียเวลาเลยดูไมโครโฟนนี้สิเธอวาดได้เหมือนจริงมาก ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นรู้ว่าใครจะชนะในรอบนี้เธอสันคิดท่าทางที่ดีได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเธอวาดไมโครโฟนไม่ได้เธอก็สามารถที่ทำเองได้ กระดาษตัดเป็นวัสดุที่ดี เธอแค่ต้องตกแต่งมันเท่านั้น ว้าวเวลาหมดแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องนำเสนอรูปภาพต่อคณะลูกขุนกันแล้ว ขอโทษนะลูซี่แต่ภาพวาดของเธอนั้นดูไม่เหมือนไมโครโฟนเท่าไหร่เลย ไม่เห็นมีอะไรสำคัญเลย เธอควรที่ละลายที่จะนำเสนอนี้เลยนะ แต่ไมโครโฟนของเจสนั้นโอ้สุดยอดมากเหมือนว่ามันจะเป็นสามมิติด้วย มันยอดเยี่ยมมากทำไมไม่ได้ทำหยาบๆแบบนี้ขอโทษจริงๆนะไม่มีรางวัลสำหรับเธอซินดี้ล่ะ โอ้ยอันนี้นี่อีกอย่างหนึ่งเลยเธอสามารถสร้างผลงานชิ้นเอกที่แท้จริงและระหว่างนั้น แสดงความยินดีด้วยและรางวัลอันล้ำค่าตกไปเป็นของเธอ ร้องอะไรสักอย่างหนึ่งสิโอ้ไม่นะอย่าร้องเลยอย่าพูดดีกว่า ชีวิตไม่ได้เตรียมเรามาไว้สำหรับสิ่งนี้ใครก็ได้เอาไมโครโฟนของเธอไป ฉันคิดว่าแอนดี้เสียใจสำหรับการเลือกรางวัลนี้แล้วแหละ